สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนบ่ายค่ะ เวลานี้ประมาณ2 โมงกว่า แม่ติ๊กจะทานข้าวค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนเพื่อน FC ของแม่ติ๊ก แม่ติ๊กทานข้าวค่ะ ทานข้าวแล้วก็ แกงส้ม แกงส้มค่ะ แล้วก็มีไส้อั่วค่ะ แค่นี้ละค่ะวันนี้ มาทานข้าวกับแม่ติ๊กนะ แม่ติ๊กชอบแกงใส่สับปะรด ปกตินะจะแกงส้มนะจะแกงรสจัด จะแกงแบบ รสจัดเหมือนทางใต้เลยค่ะ เผ็ดก็ แม่ติ๊กทานได้ และเปรี้ยวก็ปกติแล้วจะเปรี้ยวกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็งดหมดค่ะ เปรี้ยวก็งด เผ็ดก็งดค่ะ ไส้อั่วค่ะ ได้มาจากทางเหนือค่ะ วันนี้ไม่ทานมือค่ะ แกงเสร็จก็ทานเลยค่ะ น้ำแกงหวานค่ะ เพราะว่า เนื้อปลากระพงก็หวานแล้วสับปะรดก็หวานแล้วค่ะ แม่ติ๊กแกงว่าจะไม่ให้ ปลากระพงเละปลากระพงก็เละจนได้ค่ะ จะทานเวลานี้แหละค่ะ2 โมงก็ทานแล้ว ถ้า ไปทาน5-6 โมง เหมือนอยู่ต่างจังหวัดโหน้ำหนักก็ขึ้น อยู่ต่างจังหวัดหลายคน ก็ไม่หลายคนก็มีแม่มีสามี นั่นเขาเป็นคนชอบทานข้าว มืดแต่ถ้าอยู่กรุงเทพแม่ติ๊กก็อยู่คนเดียว แม่ติ๊กก็ทำทานอย่างนี้เองค่ะ มืดเกินไม่ไหว ไส้อั่วเขาค่ะอร่อยอยู่ค่ะไส้อั่ว อร่อยค่ะ ข้าวแม่ติ๊กไม่ได้หุงหรอกแกงร้อนแล้วก็เลยไม่หุงค่ะ ทานผักเยอะๆน้ำแกงเยอะๆก็อิ่มแล้วค่ะ ทานข้าวตอน2 โมงก็พอตอนเย็นก็ไม่หิวแล้วค่ะ ตอนนี้งดหมดแล้วค่ะไอติมก็งด ขนมปังก็งด อ้วนมากก็ไม่ไหว วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ วันนี้ถ้าไม่แกงส้มเอาไว้ให้สามี ถ้าไม่แกงส้มเอาไว้ให้สามี ก็กะว่า ตอนบ่ายก็ จะทานแค่ไส้อั่วกับผักนี่แหละค่ะ เอิญต้องทำกับข้าวตอนเย็นให้เขาก็เลย ทานข้าวหน่อยแล้วก็ แกงส้มค่ะ ไส้อั่วแม่ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ติ๊กขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ